สวัสดีจ้า มาฮอดแล้วค่ะ เจ้โฮม ลําเพลิน OFFICIAL เห็นหมู่ถ่ายก็อยากถ่ายนะคะ บ่ยอมแพ้นะคะ สาดมาแล้วค่ะ วิวสาดมาแล้วค่ะ บรรยากาศสาด มื้อนี้เฮาอยู่งานงิ้วนะคะ งานงิ้วบัวขาวค่ะ งานงิ้วบัวขาวนะคะ ผู้ชื่ออะไรบ่ เอาคือว่า งานงิ้วบัวขาว <laughs> แม่นบ่ ที่เพิ่นตั๋ว โอ้ อันนี้บรรยากาศนะจ้า พุ่นยูทูบเบอร์เต็มอยู่พุ่นค่ะ เพิ่นถ่ายก็ถ่ายกันล่ะ มาเบิ่งบรรยากาศสาดนะจ้า สาดเต็ม มีหมอลำหลายคณะค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงคืนสุดท้ายนะคะ มา สาวน้อยเพชรบ้านแพงคืนสุดท้ายนะจ้า มาหลายๆ นะคะ
พ่อซูมมาเลย พ่อซูมมากันแล้วพ่อไปเลย บักไอ้อีไอ้ไอ้จานนั้นบ่ได้ตีแล้วนั่น
อยู่ข้างคลองนะคะ อยู่ข้างริมคลองนะคะ
เวทีฮอดไสค่ะคุณพ่อ
คือเดาบ่ถืกเด้อจ้า
เดาบ่ถืกเลยบ่
แม่น กะสิระยะหมู่เพิ่นนั่นล่ะ กะสิคือจั่งทุกคณะนั่นล่ะจ้า
เสาไฟนี่ล่ะนี่ กรรมการเขาก็บอกว่าให้เสาไฟ อ้าว อย่าเหยียบเด้อนั่นเด้อ อย่าเหยียบเด้อ ก้อนหินมันสิแตก
เอาตะกอนนี่ไงมาไว้
อย่าเหยียบเพิ่น
มาลำเนี่ยแล้ว จะไปถนนเลย
เพิ่นย้านคน เพิ่นย้านคนอันย้ายสาด เอาบรรยากาศนะจ้า มาเบิ่งนำกัน เพิ่นย้านคนมาย้ายสาดเพิ่น ซุมอยู่หน้าอาจจะได้ย้ายเด้อ จะบอก ข้อยกะเดาซื่อนี่ล่ะ
ได้ย้ายอีหลีมาข้างหน้า มันเลยเสาไฟฟ้าเข้าไป
แม่น เพราะว่าแต่เต็นท์หมอลำก็หลายแล้ว เขาสิดันออกมา
เขาบอกแล้ว บ่ให้ คุณยายบ่ได้ย้าย ไกลๆแน่จักหน่อยมันจัง แม่นอยู่ เพิ่นสิได้ย้ายเด้เพิ่นว่า ปูถอยคืนเลย กะซั่นบ่ได้นั่งเด้
ปูโลด ปูโลด ย้ายตอนนี้ล่ะทัน ย้ายตอนเขามาตั้งบ่ทัน
แม่น เขาเอาก่อนแล้ว
มันเลยอยู่แล้ว
เลยอยู่แล้วคณะ
ลำโพงเขาก็อยู่พี้
เลยอยู่แล้ว
เสาไฟฟ้าแล้ว
ข้อยคิดว่าเสาไฟฟ้าพี้ล่ะ
นี่บ่ลำโพง
คิดว่า แต่ว่าคิดว่าจะมาเสาไฟฟ้าพี้
บ่เกินเสาไฟฟ้า
เพราะว่า แม่น เพราะว่าอุปกรณ์อยู่ข้างหลังมันหลายเด้อ ขนาดหลายอีหลี อุปกรณ์อยู่ข้างหลัง
ว่าบอกว่าพี่ฮอดไฟฟ้านี่
ข้อยก็คิดว่าสิฮอดอยู่ดอก แต่ว่าจะเพิ่งตะเทียนบ่ฮอด กะเดาซื่อ
เสาไฟฟ้าครับ
ว่าซุมอยู่หน้าอาจจะได้รื้อ ข้อยว่า
ซุมเขาปูแล้วเขาก็เมือนอนในเฮือนพุ้นเนาะ
เขาก็บ่รู้นำเพิ่นแหละ เขาก็กางเต็มหมดแล้ว
จังหวะเนี่ยเขาก็รื้อออกแล้ว หน้าที่ของเขา หน้าที่ของเขามาปลูกก็เป็นเรื่องของเขา
เออ เขาสิมาหา
ม่วนโยนลงน้ำ แล้วก็มาเสกคนมื้อนี้ เขาจะมายกให้แม่ จะมีความผิดแล้ว จะมีความผิดกับข่อยแล้ว
เห็นแต่พ่อจอเขามาหาเนาะ
บอกว่าเสกคน เสกคน ปล่อยข่อยถิ่ม <laughs> อันนี้มื้อนี้ยายโฮมตกรถนะจ้า พ่อยายยิ้ม พ่อยายยิ้มครับ รถหนีจากยายโฮมนะค่ะ
ยายโฮมเด้อจ้า
ยายโฮมศูนย์ว่าซั่น <laughs> ตกรถอยู่ปั๊มน้ำมันค่ะ <laughs> ก็ยังปล่อยกับถิ่ม
ก้อนหินนี่กลิ้งมาใส่ได้น่ะ
นั่นแหละ ข้าจะไปเอาหินน้ำมันไป
ผู้หนึ่งเข้าห้องน้ำอยู่ เออ มื้อนี้ยายโฮมเกือบไห้นะคะ เงินก็บ่ได้เอาลง โทรศัพท์ก็บ่ได้เอาลงค่ะ เด็กปั๊มขี่มอไซค์มาส่งนะคะ <laughs> แต่ว่าในท้ายคลิปก็บ่อันเอาลงละเต้นก็ได้
ไอ้โทรบอก
มาหาแล้ว ข้อยก็บอกมาหาดิ มาหาข้อยเข้าห้องน้ำเด้อ ว่าจั่งซี้ ลาวคือบ่ฟ้าวบอกก่อนโชเฟอร์สิออก
เดี๋ยวมาหาครับ ไปจอยอ่ะ ลงสองคน
ข่อยลงเจ๊ก่อนเราก็เห็นอยู่
แย่งสาดกัน
ได้หยังกินเนาะจ้า ข้าวโพด ข้าวโพด โอ้ย คือสวยแท้นางเอก เลิศมาก ผู้ชายก็สวยในทางในค่ะ
สวย
สวยจิตใจสวย ข้างในสวยนะคะ
เข้าดูได้ทางเพจไหน
เก๋โฮมเพชรบ้านแพงนะคะ พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ
เก๋อะไรนะ
เก๋โฮมเพชรบ้านแพง เพจเก๋โฮมเพชรบ้านแพง
เป็นแดนเซอร์หรือว่า
เป็นยูทูบ อันนี้เป็นสมัยก่อนเป็นแดนเซอร์ค่ะ แต่ว่าสมัยนี้เป็นคอนวอย
เอามาเก่งแท้
โอ้ยเก่งแล้วเนาะได้สุยานะคะ
ติดต่อผู้บ่าวคอนวอยจะคุย
ได้ค่ะมีแตาทรายแท้ค่ะ มีแต่ทรายแท้เรียกเอานั่นนะ
แต่ก่อนไอ้พี่เลดีน่ะเขามาเคยมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไผ
พี่เลดีนะเติงน่ะ
พี่ดี
ได้
โอ้เพิ่นแยกวงเหรอค่ะ
แยกวงแล้ว
แม่
ทำไมก็ไม่ถอยรถเข้าไป
แต่ก่อนเคยไปร่ำน้ำ
รถเวทียังไม่มานะเนี่ย อันนี้แค่รถฉากซื่อ
แล้วที่สิฮอดร้อนผ่านยังเอียงบ่
ไอ้
คิดว่า
นั่นเห็นบอกของไอ้ก่อนน่ะ
คิดว่าสิฮอดอยู่ เอาหญิงอยู่แถวนี้ว่าหญิงก็กินตาแซ่บแต่หญิง
จะฝ่าเมียเด้อ
ใช้
คนท้อง
มีผัววะ
เอาผัวคนแรกคือคนปัจจุบัน
กูจะว่า กับปัจจุบันละเนาะ
แล้วก็ตามมา
ไม่ได้พามาเบิ่งเลยเด้อ
เมื่อคืนนี้ก็มาด้วยกันอยู่
คืนนี้พามาดูหน่อยนะ อยากเห็นผัวเธอ สวยเนาะหน้าเนียนเนียนให้ขนาดกลางเว้นนี่นี่
แก่แล้วนะ
จักปีคือจะว่าทอได้ดอก
04
อันนี้09อะหลายก่อนรุ่นย่ายโดนอยู่ อันนี้09เอา09ก็04ได้เกิดก้อนกัน
04เหรอ
อ้าวคือหน้าบ่เหี่ยวคือยายเนาะคือหน้าบ่เหี่ยว
การบำรุงรักษาดูแล
แม่นเพิ่นได้กินฮอร์โมนหลายมันก็เลยสวยเนาะ
ครับ
ใจนี่บ่ได้กินได้เหี่ยว
เราบ่ได้ไปเป็นคอนวอยคือเจ้าเนาะเจ้าเป็นคอนวอย
<laughs> คอนไว้บ่เว้ากันจักเที่ยคอนไว้บ่ถือกันเด้อจ้าเถียงแตะกันมื้อนี้ก็ป้าก็เถียมตกรถก็สูนอยู่เดี๋ยวจะปั๊มน้ำมัน
ไปน้ำนางเอก
ขนาดไหนพ่อเราพี่ดีๆบ่
ทุกคนคอยเบิดสัญญากับน้องไม้เป็นผู้พันแล้ว
นั่นเด้พอเวทีเขาเจ้าสิไงพอเวทีเขาเจ้าสิได้หยังมาพี่เขาเจ้าไปกัน
หยับอยู่แล้วค่ะหยับอยู่แล้ว แต่ว่าก็บ่อยากเว้าไปก่อนย่านมันบ่ฮอด
ถ้าเขาเจ้าเห็นใจข่อยเนาะ
แม่น
เป็นหยังบ่เป็นหยังลือได้บ่จ้าจ้า
แม่คันเวทีกลางบ่เต็มมันก็บ่อลังการละเนาะหมอลำเขาก็บ่เอาแล้วเนาะหมอลำเขามาโชว์ความอลังการเนาะมันมาหลายคณะล่ะสาว
เขาเจ้าอยู่นี่เบิด
ไอ้โจมาฮอดแล้ว
บ่คำพุ่นละสาวน้อยสิมากลางเวทีบ่เต็มก็ว่าก็ขายหน้าเท่านั้นล่ะเนาะ
นมเลิศเนาะค่ะเนาะ
นี่ต้องจัดเต็มนะคะ สาวน้อยต้องจัดเต็มค่ะขนาดซ่อมต้มแท้
แล้วพอเพิ่นนึกว่าคอนวอยเนาะ
คอนไว้กับว่าเป็นผัวดอก กินไปเรื่อยๆสาวน้อย สาวน้อยเตรียมโซใหม่มานะครับ เพื่อนี้โดยเฉพาะค่ะเมื่อคืนนี้จัดโซ่ใหม่ค่ะ เพื่องานนี้นะคะเพราะว่าเฮา
มากินข้าวโพด
เพราะว่าเฮามาหลายคณะ
มาเด้อ
เฮาสิมาอันกี่ไรก็เพิ่นมาได้นะ อ่ะขอบคุณมากมายค่ะเจ้าหน้าพอกันมาค่ะฝากกดไลค์กดแชร์
วันนี้มาดูสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ่ะฝาก
เป็นแฟนเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลมาเด้อมื้อนี้งานงิ้วเจ้าปู่บัวขาวเป็นคืนสุดท้าย
มาแล้วค่ะอยู่สถานที่ไหน
รถลำโพงขวมแล้ว รถลำโพงขวม
ฮะ ยังก่อ
รถสาวน้อย
เอา
ผู้ใดว่า
นี่ก็จะเลย20 โลเนี่ย
นี่ยังหัน
เอาคือว่าซั่น